ในที่สุดแกก็มาจริงๆสินะซอมบี้แมนโอ้โห นี่แกรอฉันอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอฉันน่ะรอแกมานานแล้ว ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมแล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้วเราก็อยู่กันในเกมที่เหมือนจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกมพ่อหนุ่มโลนซ่าไซตามะอีกแล้วนะครับแม่ skin ด้วงตัวนี้นี่มันแบบว่าเข้ากับธีมซะเหลือเกินแล้วมันก็แบบว่าเท่แบบขัดตามากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งในวันแรกของเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับเราจะมาสู้ในเดือนนี้ไปด้วยกัน yes อย่าเพิ่งไปพูดถึงเดือนนี้เลยเอาวันนี้ให้รอดก่อนผมเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าซอมบี้แมนเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับปกติเนี่ยเวลาตอนนี้เนี่ยมันตีห้าครึ่งใช่ไหมแต่ว่าเวลาจริงๆอ่ะมันคือตีสี่ครึ่งนะครับมันควรเป็นเวลาที่แบบว่าเซิร์ฟเวอร์ควรจะแบบว่าเงียบสงบแต่ว่ารู้สึกว่าเอ่อในช่องนี้เนี่ยเดือดมากๆครับช่องสุ่มกาชาข้างล่างซ้ายเนี่ยสุ่มกันยับเลยนะฮะหาเจ้าซอมบี้แมนกันใหญ่เลยอ่ะสุดจริงๆนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคนเขาแบบว่ารอกันมานานมากนะครับแต่แต่แต่เราไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี ของผมนะครับเรามาอยู่กันใน ไอ ดี ของคุณอสุรกายนะครับก็เป็นคนที่ผมเคยสุ่มกาชาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับคลิปก่อนที่เราทำการสุ่มสองร้อยครั้งให้ เอฟ ซี นะครับก็คือ ไอ ดี ของคุณอสุรกายนะครับแล้วรอบนี้เขาก็ให้ผมมาสุ่มให้อีกแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องได้ซอมบี้แมนอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณคุณอสุรกายด้วยนะครับที่ไว้ใจผมอีกแล้วให้ ไอ ดี ผมมาสุ่มอีกแล้วนะครับวันนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือกันหรือเปล่านะครับโอเคแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับมาบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มกาชาตั๋วดำนะครับหาเจ้าซอมบี้ขยี้ศพนะครับซึ่งคุณอสุรกายเนี่ยก็ได้ให้ผมมานะครับเปิดทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับคุณผู้ชมแต่ว่านะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกันถึงสอง ไอ ดี กันเลยนะครับคุณผู้ชม ไอ ดี ของคุณอสุรกายเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วซึ่ง ไอ ดี ของเพื่อนคุณอสุรกายเนี่ยก็มีอีกหนึ่งร้อยใบนะครับเท่ากับว่าสอง ไอ ดี นี้เนี่ยรวมกันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมสองร้อยแปดสิบใบเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะต้องมาเปิดให้ได้ภายในน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตึกอัญเชิญกันเลยครับนี่ครับมันเพิ่งเข้ามาแบบว่าสดๆร้อนๆเลยเจ้าซอมบี้ขยี้ศพตัวนี้เวลาเหลืออีกหกวันยี่สิบสามชั่วโมงนะครับเข้ามายังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับคนเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยทยอยสุ่มกันไปแบบว่าเยอะมากๆแล้วนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเวลาในการสุ่มกาชาที่ดีที่สุดอ่ะมันคือเวลานี้แหละเพราะว่าเวลานี้เนี่ยผมก็เคยสุ่มได้ ssr เนี่ยหลายตัวมากนะครับอย่างเช่นตัวเจ้าเมลสกาดเนี่ยผมก็ได้มาตอนตีสี่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่างมงายบอดี้สแลมผมก็จะมาสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะเจ็บไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบใบอย่างแน่นอนซึ่งตัวใน rate ในตัวจำกัดอัญเชิญเนี่ยมันก็มีประมาณนี้นะครับ ssr ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดเก้าตัวนะคุณผู้ชมเก้าตัวบนเลยนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากกดอัญเชิญหนึ่งครั้งไปก่อนครับธรรมดาธรรมดาโอ้โหได้เจ้าคิงมาครับโอเคครับตอนนี้เราก็มากันที่หน้าจำกัดอัญเชิญเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมยังไงวัยรุ่นถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเราจัดไปก่อนสักสิบทีนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะเจ็บไม่มากนะครับขอแบบว่าเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว สิบทีไปก่อนเลยครับคุณผู้ชมรอการประมวลผลประมวลผลเสร็จสิ้นแล้วยังไงอ่ามาจังหวะนี้โอ้โหสิบรอบแรก เอส เอส อาร์ ยังไม่ออกครับ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งตัวไม่มีฉันก็อยู่ไม่ไหวจริงๆสินะนายคือใครโอ้โหพายุฟูบุกิโอเคกดไปต่อครับคุณผู้ชม เอส เอส อาร์ จงออกมายังไม่มาครับ R ล้วนแล้วมี เอส อาร์ ตัวเดียวนะครับสำหรับรอบแรกนะครับคุณผู้ชมกดไปต่ออีกสิบครับ เอส อาร์ ออกมาอีกแล้วนะครับกดเข้าไปดูว่ามันคือตัวอะไรโอ้โห จีนัส จีนอสเออกดไปดูต่อครับคุณผู้ชมสีเหลืองสีเหลืองผมขอแค่หน้าจอเป็นสีเหลือง รู้สึกว่าไม่ค่อยใดต่อจีไม่ค่อยดีต่อใจเท่าไหร่เลยกดไปอีกสิบครับคุณผู้ชมสีเหลืองสีเหลือง สุดยอดสเตียเลยฟูกุเกานะครับไหนผมขอกดไปอีกสิบยามันต้องมามันต้องมาแล้วมันต้องมา กลุ่มฟูบุกิกำลังจะมีชื่อเสียงแล้วโอ้โหมาอีกแล้วครับพายุนรกข้างตอนนี้เนี่ยเราทำการสุ่มไปทั้งหมดสี่สิบครั้งแล้วนะคุณผู้ชมรอบนี้เนี่ย เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้วนะไปครับไปครับไปครับสีทองโอ้โหสีม่วงอีกแล้ว เชดบลูไฟ โอ้สองตัวครับคุณผู้ชม double kill เอ้ยห้าสิบรอบกดไปครับคุณผู้ชมสีทองโอ้โหสีม่วงครับใครกล้าขยับตัวอย่างนั้นน่ะเหรอบูไฟอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหมันจะไม่ออกจริงๆเหรอสีทองคือเราสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยหกสิบครั้งแล้วนะครับ เอส เอส อาร์ เนี่ยไม่มีวี่แววเลยนะครับอย่าว่าแต่เจ้าซอมบี้ขยี้ศพเลยยังไม่มีวี่แววที่จะออกมาสักตัวเลยนะครับและดูไอ้เจ้าตะกแตนตำข้าวนี่ดูมันกระโดดเยาะเย้ยเนี่ยครับคุณผู้ชมมันหน้าหมันไส้ซะจริงๆเราจะกดไปอีกสิบครับคุณผู้ชมไปครับไปครับแล้วมาครับปั๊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 บ ขอเป็นสีทองสักอันได้ไหมไม่ต้องแสดงอะไรให้ดูแล้วบิ๊กคิง เออกดออกไปแล้วเราก็เข้าไปสุ่มแบบรวดเร็วนะคุณผู้ชมกดไปสิบครั้งครับแล้วมาครับคุณผู้ชมยังไงโอ้โหสูตรนี้ครับคุณผู้ชม เอส อาร์ ออกมาหนึ่งตัวพวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปดังนั้นเลยต้องยึดครองโลกนะครับปีศาจใต้ดินนะครับ เอส เอส อาร์ ไหนอะโอ้โห เหมือน เอส เอส อาร์ นี่มันไม่มีอยู่จริงเลยนะครับคุณผู้ชมกดไปสิบรอบครับมามาเรื่อยๆสีทองอยู่ไหน ตัวอะไรสติงเกอร์โอ้โห วันนั้นได้ไปยังไม่พอใช่ไหมหกตัวนะครับกดไปอีกครับสีทองโอ้มาแล้วมาแล้วโลกก็คือร่างแห่งชีวิตโอ้โหตัวนี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมตัวนี้มันวัคซีนแมนครับโอ้โหเพราะว่าผมเคยได้แล้วนะครับโอ้โหโอกาสครับคือออก เอส เอส อาร์ แล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเจ้าวัคซีนแมนนะครับแกน่ะไม่ใช่ซอมบี้แมนที่ฉันต้องการกดไปสิบครับตอนนี้ เอส เอส อาร์ กำลังมาแล้วคุณผู้ชมฮีโร่คลาส เอ งั้นเหรอใครนะสติงเกอร์ครับคุณผู้ชมมาตัวที่สองนะครับกดไปอีกสิบครับคุณผู้ชม เอส อาร์ นะครับฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวบิสกิงครับจำได้อ้าวไม่ใช่คอมโบอินฟินิตี้มั่วเกินนะมั่วเกินกดไปดูต่อครับสีทองสีทองมาโอ้โหคุณผู้ชมเกลือจัดๆนะครับจังหวะนี้กดไปอีกสิบครับคุณผู้ชมสีทองอื้อหือ ตอนตัดเข้าแบบว่า cutscene ฉากนี้ที่ไรเนี่ยผมลุ้นให้เป็นสีทองมากๆเลยนะครับโอเคด็อกเตอร์จีนัทนะครับ โอ้โห เอส อาร์ สองตัวครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็น ssr เนี่ยจะดีมากนะครับเจ้ายุงนะครับเจ้ายุงลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคานะฮะกดไปอีกสิบครับเอ้ยเสียวเหลือเกินคุณผู้ชมตอนนี้เราเหลืออีกสี่สิบครั้งนะครับเราก็จะครบหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับทำสมาธิทำสมาธิไปครับคุณผู้ชมโอ้โห เอส อาร์ มาตัวแรกครับสำหรับรอบนี้คนรอกำลังเสริมหรือแม็กไซฟ้านะครับเออไปอีกสิบไปอีกสิบเลยคุณผู้ชมตอนนี้แหละตอนนี้แหละโอ้ เอส อาร์ ออกคือแบบรัวๆมากครับอย่าเพิ่งได้ใจไปนะครับสปริงมาสเตมาสเตกันเลยทีเดียวไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมโอ้โหไปอีกสิบอ่ะ ssr ออกตัวเดียวจริงๆเหรอถามจริงถามจริงเออมาครับมนุษย์ได้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้ข้าถือกำเนิดขึ้นอ่ะอ่ะอ่ะตัวตัวอะไรครับเนี่ยวัคซีนแมนปะเนี่ยวัคซีนแมนโอ้โห โอ้ยขนลุกเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหสิบครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมสิบครั้งนี้เนี่ยมันจะการันตีซอมบี้แมนนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ซอมบี้แมนมาด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆเลยในรอบนี้นะครับกดไปครับ ssr มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายของ ไอ ดี คุณอสุรกายโอ้โห ตัวสุดท้ายครับโอ้โหเป็นตัว เอส อาร์ นะครับเป็นตัวอะไรครับสติงเกอร์ครับคุณผู้ชมโอ้โหเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าแกงหน่อไม้อีกแล้วโอ้โห สุ่มตอนตีสี่ที่ว่าแน่ก็ยังแพ้กับซอมบี้ขยี้ศพแล้วนี่ครับคุณผู้ชมก็คือที่เราได้นะครับเข้าร่วมอัญเชิญครบหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งนะครับซึ่งเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตรับให้คุณอสุรกายเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ดูด้วยนะครับโอเคขออนุญาตกดรับไปเลยนะครับกดรับไปครับจังหวะนี้ซอมบี้แมนครับนี่แหละโอ้โหคุณผู้ชมนี่แหละคือหน้าจอที่ผมต้องการแต่ว่าไม่ใช่ต้องการตรงนี้ต้องการไปอยู่ในกาชานะครับเจ้าพวกนี้ไม่มีความสามัคคีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่คือคำพูดของซอมบี้ขยี้ศพนะครับ ฮ่าสะบั้นแขนครับนี่อย่างเท่โอ้แต่คือเสียดายมากๆเลยนะคุณผู้ชมที่เราไม่สามารถเปิดได้ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบรอบนะครับอาจจะชแวบคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้สลับสับเปลี่ยน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ใน ไอ ดี ของคุณฮานิก้ายนะครับก็คือเพื่อนของคุณอสุรกายนั่นเองนะครับซึ่งคุณฮานิก้ายเนี่ยเขาก็บอกมาว่าให้ผมสุ่มทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับคือเสียดายมากนะครับ ไอ ดี ของคุณอสุรกายนะครับที่ต้องการันตีไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาแก้มือนะครับคุณผู้ชมใน ไอ ดี ของคุณฮานิก้ายกันนะครับสุ่มฟรีไปก่อนหนึ่งครั้งเอ้ยไม่เอาดีกว่ารู้สึกว่าสูตรสุ่มฟรีก่อนเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะสุ่ม ไอ ดี นี้กันเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันมีตั๋วไม่ถึงนะคุณผู้ชมมันไม่สามารถสุ่มเป็นการันตีได้นะครับเพราะว่าเขามีจริงๆอ่ะหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วเขาให้ผมมาเปิดนะครับหนึ่งร้อยใบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูสิบใบแรกกันเลยครับกดไปรอบแรกครับประมวลผลแบบค่อยๆช้าแต่ว่าขอชัวร์ๆนะ R มาห้าตัวติดหก เจ็ดตัวติดแล้ว เอส อาร์ ออกมาหนึ่งครับคุณผู้ชมคนรอกำลังเสริมหรือไม่นะครับแม็กสายฟ้าครับกดไปต่ออ่าคุณฮานิก้ายังไม่มีด้วยนะครับเป็นไงทำให้ได้ status ทีมเพิ่มไปนะครับคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหโอ้โหเพิ่มแบบรัวๆเลยไปอีกสิบครั้งครับคุณผู้ชมไปครับ R ออกมาห้าตัวเหมือนเดิมเจ็ดตัวแปดตัว <laughs> R ออกมาเก้าตัวติดนะครับแล้ว เอส อาร์ ออกมาตัวสุดท้ายนะคุณผู้ชมปืนไหม้มอดไหม้ปืนไหม้มอดไหม้เลยล่ะปืนใหญ่มอดไหม้โอเคกดไปสิบครั้งครับคุณผู้ชม SSR ไม่มีวี่แววครับฉันต้องการพลังมหาศาลเหรอตัวเรา ไอ้ปืนไหม้ไปอีกแล้ว เอส เอส อาร์ ล่ะครับ SSR ผมล่ะครับอยู่ไหนครับนี่ดวงผมหรืออะไรครับเนี่ยทำไมมันกุดอะไรขนาดนี้ดวงผมหรือว่าดินสอครับเนี่ยกุดเกินต้องเอาไปเหลาหน่อยแล้วนะจริงๆโอ้โหกดไปรัวๆเลยคุณผู้ชมอ่ะดูดิมันจะได้ SSR ไหมอ่านมาแล้วไอ้ยุงครับคุณผู้ชมให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวนะคอมโบอินฟินิตี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดต่อไปต่อเนื่องแบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดโอ้โหคุณผู้ชมไม่ออกจริงๆครับ SSR คือแบบต้องกดท่าไหนอะคือผมต้องตีลังกากดเหรอหรือว่าต้องกดริมต้องกดตรงกลางหรือว่าต้องกดข้างล่างต้องกดอะไรอะจงคำรามหอกหน่อไม้โอ้โหคือไอดีนี้นี่แบบว่าไหลมากครับไหลมากครับตัวไหลมากครับไม่ออกเลยครับไม่มีฉากให้ผมแบบว่าตกใจหน่อยเหรอไม่มีแบบว่า jump scare แบบว่าสีทองหน่อยเหรอคุณผู้ชมเนี่ยดูดิโอ้โห ผมว่า rate คือแบบว่ามันเกลือกว่าตัวอื่นหรือเปล่าวะเนี่ยคือเราสุ่มไปสองร้อยกว่าครั้งแล้วนะคุณผู้ชมรวมกับไอดีของคุณอสุรกายนะครับ SSR ออกแค่สองตัวนะคุณผู้ชมดูครับเนี่ยเราสุ่มมาครบแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยอ้าวออกครับ เจ้าพวกนี้ไม่มีความสามัคคีเฮ้ยโอ้โหได้ครับคุณผู้ชมได้รอบที่หนึ่งร้อยครับร้อยครั้งพอดีครับคุณผู้ชมให้ผมมาสุ่มร้อยครั้งนะครับแล้วผมก็สุ่มได้ร้อยครั้งครั้งที่หนึ่งร้อยพอดีเลยนะครับสำหรับไอดีของคุณฮานิก้านะครับดูครับ ซอมบี้ขยี้ศพของผมโอ้โหได้จริงๆครับคุณผู้ชมมันต้องบ่นนี่เองเออมันต้องแบบว่าบ่นเยอะๆนะครับถ้าเรายิ่งบ่นเนี่ย จี เอ็ม เขาจะได้ยินเสียงของเราแล้วเขาก็จะเสกมาให้นี่ครับไปดูว่าได้ตัวอื่นอีกไหมครับ SSR ออกอีกไหมออกตัวเดียวเหรอโอเคครับถึงมันจะออกตัวเดียวแต่ว่ามันก็ออกมาแล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่าคุณฮานิก้าเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าของคุณอสูรเนี่ยไม่ออกนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมยังทำดีมีความดีความชอบให้คุณฮานิก้าอยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะไปมองหน้าคุณอสูรกายไม่ติดก็เหอะแต่ว่าอย่างน้อยผมก็เปิดได้ครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าเกลือไหมนะครับผมคิดว่าเกลือนะคุณผู้ชมผมอยากได้ SSR สักประมาณสี่หรือห้าตัวนะครับสำหรับสุ่มทั้งหมดในวันนี้นะครับไอดีของคุณอสูรกายเนี่ยก็ล่อไปการันตีเลยนะครับตีกันดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะกันเลยนะครับโอเคครับผมและส่วนที่ใครชอบคลิปนี้นะครับและส่วนที่ใครชอบคลิปนี้อะไรวะและส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีนะครับส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ